สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมายำปูม้า ปูม้า นี่ตัวใหญ่ๆ ใส่บักม่วงดิบเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพามากินนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมตัวใหญ่ๆ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมายำปูม้า ปูม้า นี่ตัวใหญ่ๆ ใส่บักม่วงดิบเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพามากินนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมตัวใหญ่ๆ นี่ สับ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  สับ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  เตรียมสับบักม่วง แล้วก็มาตำเฮ็ดน้ำยำ ใส่ปูม้า คือสิแซ่บอยู่น้อนี่ คือสิแซ่บบ่นี่ มะม่วงมันกรอบ แต่ว่ามันเริ่มห่ามเลยเด้นี่ เนาะ เริ่มห่ามแล้วแหม เพื่อนๆ เลย แต่ว่าเป็นหยังมันเปรี้ยวอยู่ มันต้องแบบดิบๆ เนาะ นี่ซอยๆ แบบม่วง ยังบ่ได้กินเลย น้ำลายไหลแล้วแหมเพื่อนๆ ยังบ่ได้กิน น้ำลายแล้วนะ น้ำลายไหลแล้ว ได้แค่สับบักม่วงก็น้ำลายเสาะปาก เพื่อนๆ อย่าเพิ่งน้ำลายเสาะเด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เนาะ อยู่เมืองไทย อยู่ไสก็แล้วแต่ เฮ็ดมาเมื่อยๆ ได้มากินยำ กินของเปรี้ยวๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ มันคือจิส่วงอะ ส่วง มันคือจิส่วง ภาษาอีสาน ภาษาโคราชมันคือ มันจะโล่งเนาะ จะโล่งเด้ มันจะโล่ง มันจะหายง่วงเลยเด้ นี่ โอ้ ลูกนึงได้หลายอยู่เด้นี่ ปรุงน้ำยำจ้ะ ปรุงน้ำยำ อ่ะ ใส่หัวหอม ปรุงน้ำยำมะม่วงใส่ปูม้า บีบมะนาว เพราะว่ามะม่วงมันบ่ค่อยเปรี้ยว ก็เลยต้องเติมด้วยน้ำมะนาว เติมด้วยน้ำบักนาวจ้า เติมด้วยน้ำ แล้วก็เติม แล้วก็น้ำยำ แล้วก็น้ำปลาร้า ยำแบบใส่น้ำปลาร้าเด้อมื้อนี้ ยำปูม้า ใส่ผงนัว ผงนัว แล้วก็น้ำตาลทราย ตัดด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึง เดี๋ยวนะ นี่ น้ำยำ น้ำยำ แล้วก็เอาบักม่วงลงไปยำในครกนี่แหละ ยำในครกนี่แหละนี่ ยำในครกเห็นไหม ยำในครก เห็นไหม สีสันแซ่บๆ จ้า สีสันเห็นไหม ยำบักม่วง นี่ปูล้างปูมาแล้วเสร็จปุ๊บ เรายำแล้วก็ใส่ราดลงไปค่ะเพื่อนๆ นี่ไง นี่ นี่ดูน้ำยำแซ่บๆ นี่ปึ๊บ พยายาม นี่ยำมะม่วงปูม้าจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่เป็นแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเด้อ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ มากินยำปูกันจ้า นี่มะม่วงแซ่บ ลอง ยำปูม้า แต่เนื้อมันหวานดีนะ เนื้อมันหวานดีนะ นี่ น้ำมันอยู่ทางนี้นี่ เนื้อมันหวานดีเนาะ นี่ดูหน้ามันเพื่อนๆ อร่อย เติมด้วยน้ำชาจ้ะ ขำๆ น้ำชา หรือว่า น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย ขำๆ เพื่อน ขำๆ เด้อ น้ำนั่นแหละที่เฮาฮู้จักอะ กินกับปูน้ำที่มีกรดอะจ้ะ เอาช้อนมาซดน้ำเลย น้ำยำ น้ำยำ อร่อย อร่อย หายเมื่อยเลย เมื่อกี้ห่อปอเปี๊ยะเสร็จแล้วก็มากินข้าวเที่ยง บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก เพื่อนๆ ข้าวยังบ่กินแต่กินอาหารรองท้องบ้างก่อน เรียกน้ำย่อย อาหารเรียกน้ำย่อย แม่นบ่ เนี่ย เรียกน้ำย่อย ศรีนวลคงกินบ่หมดดอก แต่ว่ากินนะ เนื้อมันหวานหวาน เนื้อหวานหวาน เนื้อหวานมากเลยแหละ แต่ก็แกะโอเคอยู่นะ แต่แรกว่าจะรอหมู่มากิน เพิ่นจะมาร้านมาซื้อผัก แต่ว่าเพิ่นมาบ่ายค่ะ แก่ๆ นั่นน่ะ ข้อยเลยรอบ่ไหว ข้อยเลยกินก่อน แต่ก็ที่เหลือไว้ให้เพิ่นอยู่ เหลือไว้ให้หมู่อยู่ กินกับน้ำเก๊กฮวย กับน้ำเก๊กฮวยว่าซั่น <laughs> ขำ หมู่ๆ คงเดาออกนะ น้ำเก๊กฮวยคือหยัง มันปูก็มีได้เพื่อนเนี่ย เนี่ย มันปู เขาเอิ้นไหม ว่าแม่นพูดผิด ไข่ปูจ้ะ ขอโทษขออภัย ไข่ปู ไข่หรือมันมั้งไม่รู้ ไข่ ไข่ นี่เห็นไหม ไข่สีเหลืองๆ นะเพื่อนๆ เห็นไหม เหลืองๆ ตักน้ำยำราด บักม่วงหน่อยหนึ่ง อ๋อ ครับ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้ว กินครั้งสุดท้ายอยู่เมืองไทย ยำปูม้า แซ่บคือกันเด้เนี่ย เฮาเฮ็ดก็แซ่บคือกันเด้อยู่เนี่ย แซ่บ เนี่ยเห็นไหม เพื่อน ไข่ปูมันๆ เอาอีกแล้ว แซ่บ เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ มื้อนี้ศรีนวลกินยำปูม้าอยู่ในร้านไทย เพราะว่าเฮ็ดปอเปี๊ยะเสร็จก็มากิน แล้วก็มีในร้านไทยมีครัวน้อยๆ อยู่ข้างใน เขาก็พักกินข้าวจั่งซี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวบ่ายๆ หมู่ก็มา เห็นไหม ไข่ปู ตักมะม่วงใส่ แล้วก็ซด แซ่บๆ จ้ะเพื่อนๆ แล้วศรีนวลก็จะขอลาคลิปนี้เด้อจ้า แล้วฝากขอบคุณ ฝากขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ให้กำลังใจศรีนวลแหน่เด้อจ้าเด้อ ศรีนวลก็จะได้พัฒนาไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาธุ บ๊ายบาย